สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับช่างชัยอีกแล้วนะครับ นี่จะเป็นผนังหน้ามันนะครับ เดี๋ยวผมจะปูกระเบื้องทับเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นผนังเก่านะครับ ผนังเงา ก่อนที่เราจะปูทับนะครับ ผมจะเจียให้เข้าหยาบนะครับ แบบเป็นตารางหมากรุกเลยนะครับ แล้วก็จะฝังตะปูคอนกรีตเข้าไปแบบนี้ ทั่วผนังนะครับ แล้วเราก็ปูด้วยปูนกาวตาจระเข้ทองนะครับ กระสอบหนึ่งก็แพงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใช้แค่แผงเดียวไม่เยอะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ไอ้ตัวนี้เราเอาตัวปูนกาวตาจระเข้สีทองนะครับ ปาดเข้าไปทั่วผนังนะครับ ให้เขายึดติดกับตัวหน้าผนัง แล้วก็ ตัวที่เราจะปูตัวใหม่นี้ ก็ถือว่าโอเค เราปูด้วยปูนกาวแบบสีจระเข้เขียวก็ได้ แต่ว่าผมจะใช้เป็นจระเข้เขียวผสมกับตัวสีทองนะครับ เพราะว่าถ้าใช้สีทองอย่างเดียวราคาแพงนะครับ ถุงหนึ่งก็ตก 700 กว่าบาท ถุงแค่ 20 โลนะครับ เจ้าของบ้านสู้ไม่ไหว แต่เขาต้องการแผงตัวนี้ให้ทำใหม่นะครับ เพราะว่าตัวก๊อกสูตรตัวนี้นะครับ ตัวผนังเขาตัวเก่าเนี่ยได้ปูยุบเข้าไปเกิน และไอ้ตัวก๊อกเข้าไม่ถึง ยังห่างอีก 2 เซนครึ่ง ก็เลยต้องปูแบบข้อออกมาอีก ต้องกินปูนหนาด้วย เราก็เจ้าของบ้านก็เลยแบบขอให้ประหยัดหน่อย ก็เลยต้องทำอย่างนี้ ผนังหน้ามันนะครับ เราก็จะขูดใช้ใบเหล็กนะครับ เจียให้หยาบหยาบแบบเป็นตะข่ายเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวตะปูคอนกรีตนะครับ เจาะปากหน่อยนึง แล้วก็ตัวตะปูคอนกรีตเจาะต่อเข้าไปนะครับ เพื่อช่วยเป็นการยึด อย่างเช่นตัวนี้ครับ ยึดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ปูนกาวโป๊ไว้ โป๊เข้าไว้ช่วยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ป้ายอย่างนี้ แล้วต่อไปเราก็ปูเป็นแบบธรรมดา แต่ตัวนี้จะหนาหน่อยนะครับ ก็จะเปลืองปูนกาวหน่อยนะครับ ในเมื่อเขาเจ้าของบ้านต้องการช่างก็จัดให้ครับผม ช่างชัยจัดให้ครับ แจ่มใส เสร็จเรียบร้อยครับ จบเรียบร้อยครับผม ออกมาสวยเหมือนเดิม แจ่มใสครับ ฝากไว้ครับทุกท่าน